ชาวตำบลเขาพระรวมทำบุญส่งตายายนั้นเทศกาลศาสตร์เดือน10ของชาวพุทธภาคใต้กันอย่างเนืองแน่นครับ โดยเมื่อแรกแต่ว่านี่วันแรมที่มาคำเดือน10นะครับเป็นวันชาติไทยซึ่งเป็นวันส่งตายายนะครับเนื่องในเทศกาลบุญศาสตร์เดือน10ของชาวพุทธภาคใต้โดยเฉพาะที่วัดนครศรีธรรมราชนะครับได้จัดพิธีทำบุญส่งตายายกันทุกวัดแล้วครับสู่ราชกันทุกวัดแล้วครับซึ่งลูกหลานชาวโคนเองที่ไปทำงานต่างถิ่นส่วนใหญ่ก็เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับเพื่อทำบุญรวมครอบครัวญาติพี่น้องอย่างพร้อมเพรียงกันอย่างเช่นที่วัดทองธรรมนุนะครับเรือวัดนาเข้าอำเภอปีปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชมีพุทธนิกชนนะครับนำปิ่นโตอาหารข้าวว่าน จัดมับนะครับรับนมเดือนทริปกันไม่ว่าเป็นนมลานมพองนมดีทำนมไข่ปลานมกงนมเทียนนะครับ รวมทั้งผลไม้นานาชนิดนะครับดอกไม้ธูปเทียนมากพลูรวมทำบุญตักบาตรที่วัดตามประเพณีสืบทอดกันมายาวนานเพื่ออุทิศพระกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับครับ
ทีนี้หลังจากพระสงฆ์ประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะเขาก็มีการเอานมเดือน10นี่แหละอาหารข้าวว่านผลไม้ดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยค่ะแล้วก็มีตั้งทางแบงค์ทางเรียนเนี่ยแหละค่ะเอาไปตั้งตรงล่าเดี๋ยวเขาเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วตามประเพณีความเชื่อบุญศาสตร์เดือน10ค่ะพอพระสงฆ์ท่านภัตตาหารเพนเซตค่ะนี่ไฮไลท์เลยพี่บอกเลียงนะก็มีบรรดาลูกๆล่าๆนะคะก็จะมาแย่งชิงนมที่ล่าเปรตหรือว่ามาชิงเปรตกันย่างลุกน่านกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เอาข้องที่ว่าได้กลับบ้านเนี่ยมาแบ่งกันมันเป็นความเชื่อนะว่าการชิงเปรตเนี่ยได้บุญกุศลที่แรงกล้าค่ะทางนี้ก็เขามีการข้อเชิญชวนด้วยนะพุทธศาสนิกชนค่ะให้รวมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีค่ะเพื่อจะได้เป็นการยกระดับพื้นโบสถ์ให้สูงขึ้นอันนี้ประชาสัมพันธ์
ครับ วันเสาร์ที่18 นะนี่ควักมาด้วย
ไปรวมทำบุญกันได้
นะครับ